ในฤดูกาลที่ arsenal ต้องเผชิญกับความท้าทายมากมาย การปรากฏตัวของดาวรุ่งอย่างไมล์ ลูอิส สเคลลี่เป็นแสงสว่างที่ช่วยยกระดับทีมขึ้นมา นักเตะวัย 18 ปีได้รับโอกาสลงเล่นในทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลนี้ ท่ามกลางปัญหาการบาดเจ็บของผู้เล่นหลายคน ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเขาในการแสดงความสามารถ ลูอิส สเคลลี่ลงเล่นให้กับ arsenal ในพรีเมียร์ลีก 14 นัด และยังได้โอกาสลงเล่นในแชมเปี้ยนลีกอีก 6 นัดในฤดูกาลนี้ ผลงานที่ดีของเขาทำให้โทมัส ทูเคิลเรียกตัวเขาติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ และเขาก็ทำประตูแรกให้กับทีไลออนได้ในเกมกับแอลเบเนีย ลูอิส สเคลลี่เริ่มต้นในตำแหน่งแบ็กซ้าย และทำผลงานได้ดีในบทบาทนี้ โดยเขาได้รับโอกาสจากทั้งอาร์เตต้าและทีมชาติในการขยับไปเล่นในตำแหน่งอื่นๆ ด้วยศักยภาพของเขาในการเล่นกองกลาง โดยตำแหน่งตามธรรมชาติของเขาคือกองกลางตัวกลาง ซึ่งเขาเคยเล่นในตำแหน่งนี้กับทีมเยาวชนของ arsenal เขามีทักษะที่ดีในการควบคุมบอลและการเล่นในพื้นที่แคบๆ และมีความเร็วและความดุดันในการครองบอลภายใต้แรงกดดัน ถึงแม้ว่าจะมีโอกาสในการเล่นแบ็กซ้าย แต่บทบาทในแดนกลางอาจเปิดโอกาสให้เขาเติบโตได้มากขึ้น arsenal ขาดตัวเลือกกองหน้าในฤดูกาลนี้เนื่องจากอาการบาดเจ็บของผู้เล่นหลายคน แต่ลูอิส สเคลลี่อาจเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ช่วยเติมเต็มช่องว่างในเกมรุก เขาแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการทำประตู โดยยิงประตูได้ทั้งในเกมกับทีมชาติอังกฤษ และในเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ อาร์เตต้าเคยกล่าวว่า ลูอิส สเคลลี่มีศักยภาพในการเล่นในตำแหน่งกองกลาง โดยสามารถเล่นในตำแหน่งหมายเลข 6 หรือ 8 ขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์และเคมีระหว่างเขากับเพื่อนร่วมทีม ซึ่งเป็นการให้โอกาสเขาในการพัฒนาตัวเองมากขึ้น ขณะที่อาการบาดเจ็บของริคาร์โด คาลาฟิออรีในทีมชาติอิตาลีทำให้ตำแหน่งแบ็กซ้ายของ arsenal มีความไม่แน่นอน แต่หากไม่มีอาการบาดเจ็บที่รุนแรง อาร์เตต้าก็จะมีทางเลือกหลายตัวในการจัดการตำแหน่งนี้ รวมถึงโอเล็กซานเดอร์ ซินเชนโก และเจเรียน ทิมเบอร์ การที่เบนไวท์สามารถกลับมาลงเล่นในตำแหน่งแบ็กขวา ก็อาจเปิดโอกาสให้ลูอิส สเคลลี่ได้เล่นในบทบาทที่ก้าวหน้าขึ้นได้ การที่เขามีความสามารถหลากหลายในการเล่นหลายตำแหน่ง และการเล่นที่มีพัฒนาการอย่างต่อเนื่องทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่อาร์เตต้าคาดหวังว่าจะช่วยให้ทีมยกระดับขึ้นในอนาคต